สวัสดีครับวันนี้พบกับผม Uzi นะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูกิจกรรมนะครับพบมังกรในทุ่งนะครับผม ก็จะเป็นกิจ ตัวทองนะครับผม สายฟรีสามารถเล่นได้นะครับผมสายฟรีก็สามารถเล่นได้กิจนี้นะครับผม แล้วก็จะพามาดู PVP นะครับผมที่บุญเอ๋งผมใส่กลนี้เพิ่มเข้ามานะครับ นี่ ว่าจะทำให้ อึดขึ้นหรือเปล่านะครับผม จะพามาอัปเดตทีมด้วยนะครับผม ตอนนี้ที่ผมเปลี่ยนก็คือ ผมลองเล่นนะอันนี้คือผมลองเล่นก็คือ ผม ลองเอาม้าเฉียวออกก็ใส่เป็นซุนกวนแทนนะครับผม นี่ส่วนบุญเองก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะประมาณนี้ครับส่วนบุญเอง ส่วนวิธีเล่นอันนี้ก็เล่นง่ายๆครับผม ก็คือมันจะมี ปฏิทินรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับผมมี2วัน 2วันมีเป็นเวลานะครับผมก็คือ รอบละชั่วโมงนะครับคือ1ชั่วโมงเราสามารถกดฟรีได้1ครั้งนะครับผมตามนี้เลย นี่ รางวัลก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าสายฟรีโชคดีนะครับผมโชคดีกด1ครั้งก็ได้ของรางวัลก็ถือว่าดวงดีมากนะครับผม หรือถ้าไม่ได้ก็กดไปเลยก็ได้ครับผมเพราะว่า ถ้าครบ1ชั่วโมงแล้วเราไม่ได้ไอ ไม่ใช่ไม่ได้ไอตรงนี้ครับผมของรางวัลตรงพวกนี้ เราจะได้เป็นไอแต้มเขียวๆนี้มาแทนครับผม แต้มเขียวๆมาแทนนะครับผม 2,000 รอบละ 2,000 นะครับผม ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราพาไปดู PVP บุญเองดีกว่าครับ สักครู่นะผมขออนุญาต ไปตีคนเล่นแป๊บหนึ่งนะครับผม อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ ไม่อยู่แฮะ สักครู่ครับผม ผมขออนุญาตไปตีแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวพาไปดู PVP กันดีกว่าครับ ก็จะตีกับใครดี ที่น่าจะสู้ได้นะ พลังเยอะแต่ทีมผมเขาไม่ค่อยแน่นนะผม ตีใครดีนะ นี่แล้วกัน ที่ผมแบ็คลิสต์ไว้อยู่ ตีกับเขาเนี่ยแหละ อุ้ย บุญเอ๋งตาย น่าจะไม่ได้ดูบุญเอ๋งแล้วครับผม น่าจะดูจูล่งแทน โอเคครับ ก็ชนะไปเรียบร้อย ผมหาคนตีให้ดูอีกนะครับผม ตีใครเล่นๆให้ดูดีนะ ไม่น่ามีครับผม ให้คนนี้ก็ได้ ตีให้ดูครับผม โอ้บุญเองผมไม่ได้ออกเลยอ่ะ น่าจะโดนจูล่งแย่งซีน บุญเองจะได้ออกไหมนะ โอ้ไม่ได้ออก เดี๋ยวผมขอ พามาดูตรงนี้ใหม่นะครับผมนี่ เรียบร้อยขึ้นแล้วนะครับนี่ก็สามารถกดได้นะครับผม ตัวที่ผมจะเอาก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม เราก็กดไปเลยครับ กดฟรีนะครับผม นี่ได้เศษมา นี่เราก็ได้เป็นในของพวกนี้มาครับผมเนี่ยประมาณนี้ ถ้าเราไม่ติดเนี่ยอยู่ประมาณนี้เราได้ของประมาณนี้ถ้าเราไม่มีกดขึ้นไปฮะ ประมาณนี้ครับผม ส่วนอันนี้ก็เป็นกิจของสายเติมครับผม ไม่น่ามีอะไรน่าเป็นกิจของสายเติมซึ่งเราไม่ใช่สายเติมครับผมก็ อย่าไปยุ่งครับผม ก็ยกเลิกไปไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับ ประมาณนี้ ส่วนกิจตีเมืองของเซิร์ฟเวอร์ผมพามาให้ดูแล้วกัน ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผมไม่มีอะไรมาก นี่ก็อันดับนะครับผม ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร ก็งั้นสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย